นะครับเรากดไปเลย แล้วรอดูว่ามันจะรอให้มันทำงานแป๊บนึงนะ มันจะลดลงเรื่อยๆนะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ช้า คอมพิวเตอร์กิน Ram ของ Windows 10 Windows 11 ต่างๆนะครับ เจอปัญหานี้แล้วหาวิธีแก้กันยากนะครับ ผมได้วิธีมาเพียงใช้ 3 ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันแก้ได้จริงไหมอันนี้ก็คือก่อนที่เราจะแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคอมพิวเตอร์มันใช้ Ram ไปเท่าไหร่เหลืออยู่เท่าไหร่ อันนี้ของผมเนี่ยผมเปิดทิ้งไว้นะ ปกติผมใช้ shortcut แล้ว Photoshop นะครับ แล้วก็เปิด Google ทิ้งไว้ด้วย เปิดทิ้งไว้เพราะผมอยากถ้าเราแก้ไปแล้วมันจะลดลงเท่าไหร่ ของผมเนี่ย Ram 16นะ Ram 16 มันใช้ไปแล้ว 13 แค่เปิดเฉยๆนะไม่ได้มีอะไร ผมก็เลยจะเปิดทิ้งไว้แล้วหลังจากที่เราแก้ไขแล้ว มันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ผมอยากรู้ตรงนี้นะครับ อยากแบบว่าผมแก้แล้วแก้ได้เพื่อนๆทำตามผมแล้วมันได้ผล อยากให้เป็นแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะไปที่ My Computer นะคอมพิวเตอร์ของเรานะครับคลิกขวาที่ Drive C นะครับ แล้วก็ไปที่ Property นะหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่หัวข้อของ General นะครับ แล้วก็ไปที่ Disk Clear Up นะครับตัวนี้เพื่อที่เคลียร์ขยะไฟล์ cache ไฟล์ขยะต่างๆนะครับ หลังจากนั้นที่เราเข้ามาแล้วเราก็ติ๊กถูกไว้หมดเลยนะครับ ติ๊กถูกไว้ให้หมดเลย หลังจากที่ติ๊กถูกนะครับ เราก็กด Clear Up System นะครับเคลียร์ไปเลย หลังจากที่เรากดไปแล้วนะ เราก็รอให้มันทำงานเสร็จนะครับ รอให้มันทำงานเสร็จก่อน แล้วแต่ตอนนี้จะช้าจะไวเมื่อขึ้นอยู่กับเครื่องเราว่าเราเคยล้างไปเมื่อไหร่แล้วมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันขึ้นหน้านี้นะ มันขึ้นหน้านี้เสร็จปุ๊บเราก็กดโอเคไปเลยครับ กด delete นะครับ delete ไฟล์นะ กดไปเลย เราก็รอให้มันทำงานเสร็จนะครับ ก็หลังจากที่มันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปที่หัวข้อของ Tool นะครับ เพื่อที่จะเรียบเรียงไฟล์ต่างๆนะครับ เพื่อจัดระเบียบของไดรฟ์ของเรานะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อจัดระเบียบข้อมูลนะครับ เลือกไดรฟ์ได้เลยนะครับ เลือกไดรฟ์แล้วก็เราก็กดที่ Optimize นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็รอให้มันทำงานเสร็จนะครับ เรากดไปทุกไดรฟ์เลยก็ได้นะครับ กดไปเลย เพื่อมันจัดระเบียบข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับไดรฟ์ของเราว่ามีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนมันจะช้าๆจะเร็วขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นโอเคนะครับ นี้เราก็ไปที่ขั้นตอนที่3นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะเคลียร์ cache ของ Ram นะครับ ขั้นตอนที่ 3 เราก็ไปที่ Google นะครับ ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำนี้เลยนะครับ RAMMAP นะครับ RAMMap นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องห่วงไวรัสนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นของ Microsoft เองที่ทำออกมาให้เราใช้งานเพื่อเคลียร์ของแอปนะครับนี่เราก็เข้ามาหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ถ้าใครที่อยากค้นหาก็สามารถกดใต้ลิงก์ในคลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไว้ให้นะครับผม เข้าไปดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่ดาวน์โหลดนะ เลื่อนลงข้างล่างแล้วเข้าไปดาวน์โหลด เอาข้างบนนี้ก็มี เบราว์เซอร์ อ๋อเบราว์เซอร์ดาวน์โหลดตัวเนี้ยมันมีปัญหา อ๋อนี่ไม่เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยวนะนี่เดี๋ยวผมเป็นที่ปัญหาของผม อันนี้ผมตั้งไอตัวดาวน์โหลดไว้นะครับไม่ มันเป็นที่ปัญหาของผมตัวนี้ มาดาวน์โหลดอีกทีนึง นี่เป็นปัญหาเครื่องผมเองเพราะว่าผมกด add download ไว้นะหลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับเราก็ไปที่ตัวดาวน์โหลดนะ นี่ เดี๋ยวผมไปไว้หน้าจอเลยดีกว่า เอาอยู่นี่ อันนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราก็แตกไฟล์ออกมานะครับก็แตกเป็นไฟล์ zip นะส่วนใหญ่ ไฟล์ zip จะปลอดภัยกว่าตัว WinRAR นะ กด extract all นะ แล้วก็พอกดเสร็จปุ๊บเราก็เลือก browse ตรงที่เราจะเก็บนะ แต่ผมจะเก็บไว้ที่ desktop นะครับก็ select กด select แล้วก็กด extract นะครับ ทีนี้มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับนี่ ไฟล์ตัวนี้มา ทีนี้ไฟล์ตัวนี้มันสามารถกดเข้าไปได้เลยมันเป็น portable นะไม่ต้องลงนะครับเพื่อที่จะไม่หนักเครื่องเพราะว่าเราใช้เมื่อไหร่เราก็กดเข้าไปนะ กดเข้าไปตึง หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับ พอมันขึ้นมาหน้านี้เสร็จนะครับเราก็เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลยว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ย หลังที่เราจะทำมันเป็นยังไงนะครับอันนี้แรมของผมนะครับมันทำงานไปมันใช้งานไป12นะแล้วก็เหลืออยู่3เองซึ่ง มันไม่น่าจะเป็นขนาดนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูแล้วนะครับแล้วหลังจากที่เราเปิดอย่างนี้นะเราจะได้ดูเป็นแบบ real time ไปเลยนะว่ามันได้จริงไม่ได้แล้วก็ไปที่ empty นะครับแล้วก็เข้าไปที่ empty working set นะครับแล้วกดไปเลย แล้วรอดูว่ามันจะรอให้มันทำงานแป๊บนึงนะมันจะลดลงเรื่อยๆนะ นี่มันจะลดลงเรื่อยๆเห็นไหม เห็นแบบ real time ไปเลยนะ มันลดลงโอ้เยอะมาก ดูดิจาก12เหลือ 8.3 เหลือ 8 นะ โอ้โห my god เหลือ 7.9 ตัวนี้ใช้ได้ผลหรือถ้าใครไม่อยากเสียเวลานะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยขั้นตอนอื่นข้ามไปก่อนก็ได้นะลองใช้ตัวนี้เลยเพราะตัวนี้มันปลอดภัยอยู่แล้วเป็นของ Microsoft เองนะทาง Microsoft ปล่อยให้มันใช้งานนะนี่ดูครับผมจาก12เหลือ 6.9 ครับโอ้โห นี่ดูยังใช้ได้ 9.1 เยอะมากนะลองกดสักทีดิเป็นยังไงกดสักที 6.2 โอ้โห 5.9 ดูดิ โอ้โห ดูดิ เปอร์เซ็นต์มันโอ้โหจะตอนแรกก็เนี่ย 2,000 กว่านะใช้ไปเนี่ย2โปรแกรมเนี่ย Shortcut กับ Photoshop โอ้โห ได้ผลครับ โอเค นี่ได้ผลจริง 100% เอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดที่เจอปัญหานี้นะ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูได้นะเพราะสำหรับผมเจอประสบปัญหาจริง ทดลองใช้จริง แล้วมันได้ผล 100% ดีครับ แล้วเราไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เราไม่ต้องเพิ่ม Ram ด้วย ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม Ram ด้วยตอนแรกกับผมคิดว่าเอ้ยเราต้องเพิ่ม Ram เปล่า โดยทั่วไปณปัจจุบันนะครับ Ram 16 มันเพียงพอต่อการใช้งาน ถ้าสำหรับเราไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาสัก 32นะสำหรับบางท่านที่ยังงบไม่ไหวและกำลังคิดว่าเอ้ยเราจำเป็นต้องเพิ่ม Ram เป็น 32ไหมถ้าก่อนหน้านั้นนะสมมุติว่าก่อนหน้าที่เราซื้อคอมมาเราใช้คอมปกติเลยเราใช้โปรแกรมปกติเลย มันใช้งานได้เอาแสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ Ram นะมันอยู่ที่ ปัญหาของ Windows นะครับ ก็อันนี้ฝากไว้เป็นกรณีตัวอย่างนะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่เจอปัญหานี้อยู่ ก็เอาปัญหาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับใครที่ลองทำแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีอื่นทำให้ดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป หรือสำหรับหลายท่านที่เจอปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้อีกเช่นเคยนะครับผมขอบคุณครับ